วันนี้เรามาบุกที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ มาบ้านเฮียกับเจ๊เขาเลยนะครับ ดูช่อง YouTube แล้วก็สั่งกันเลยนะครับ ถูกใจมาตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มได้นะครับ สั่งเมื่อวานนะครับ วันนี้ต้องส่งนะครับ เจ๊บอก ถ้าวันนี้ไม่ส่งไม่เอานะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาฟังนะครับ ตัวนี้สี่คูณสี่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งเนาะครับผมเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที พอเห็นดอกว่าเป็นอย่าง
เดี๋ยวได้ลงช่องเฮียมั้ง เดี๋ยวบึงการเห็นรู้จัก
<laughs> โอเค <laughs> ครับ
เดี๋ยวบึงการรู้จัก
เสียงถูกใจนะครับ โอเคครับผมเฮียชื่ออะไรนะครับ
ถูกใจเฮียต๋องมากครับ
โอเคขอบคุณมากครับ มาบุกกันยันดึกดึกดื่นๆเลยครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้อัดแรงอะไรมากนะครับ <laughs> เจ๊เป็นเฮียเฮียเฮียชอบแต่เจ๊สั่งบอกต้องมานะครับ วันเดียวต้องมานะผมก็มาให้แล้วเนาะเสียงถูกใจก็ดีใจมากๆนะครับยังไงเดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับอ่าตัวนี้สี่คูณสี่เนาะเฮียถูกใจมากๆเลยนะครับ ตัวนี้
คาถา บูชาหลวงพ่อ
โอเค
ที่บนเหรียญชนะจนขึ้นคอสมเด็จพันลา ที่คอมือขวา ปัดเป่าความจนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
ตัวนี้จะได้เบส สิบห้า นิ้วนะครับ สี่ ลูกเลยนะครับ บี วี ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ของเรานะครับ แล้วก็จะอ่าเสียงกลางนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ อีก สี่ ใบ มาในแบรนด์ เอ็น พี Audio นะครับผม ตัวนี้ครับผม ได้มิกเซอร์ตัวหนึ่งนะครับไมค์ลอยสองตัวนะครับ แล้วก็ ปลั๊กโหลดไฟนะครับ ฟรี cross นะครับ แล้วก็จะมี power สองตัวนะครับ ตัวนี้ครับ บลูทูธได้เลยนะครับ ตัวนี้เสียงนุ่มๆ แน่นๆนะครับ ตัวนี้ครับ
บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนที่พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
โอเคนะครับ ยังไงก่อนสงกรานต์นะครับ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ นะครับ ผมต๋องไข่สะเทือนอยู่กับพี่พจน์ยโสนะครับเสร็จนะครับ ที่ร้านเบิร์ดแก้วสองนะครับ มากับช่องพี่พจน์ยโสกับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ ชุดนี้ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เบสสิบแปดโครงหล่อนะครับ ผมไม้อัดแท้ กลางก็จะเป็น สิบห้า ไม้อัดแท้นะครับผมตัวนี้
แล้วมาเห็นหน้ามนคาราพิละโมอะเทงโมเทงโมเทงดูดีดูเดี๋ยวนี้ดูดีดูมาละมันเต้นมาตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นดีดูมาเห็นหน้ามนคาราพิละโมอะเทงโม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  เฮ้เฮ้เฮ้ เทงโมเทงโม เทงโมเทงโม เท่งโมเท่งโมรอบสุดท้ายครับผม ห้องดังๆข้างในวัด แล้วมันเต้นบ่ตรง เต้นดีโด คาลาเถื่อละมงเท่งโมเท่งโมเต้นโดดีโดนานี่โดนี่โดแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงโต๊ะ
โอเคนะครับสนใจโทรนะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ขอบคุณครับ
เท่งโมเต้นโดดีโด
เอฟ ซี พี่พศทุกคนนะครับกับผมต่องยโสนะครับวันนี้เราอยู่บรรยากาศชิลๆนะครับร้านสังกะสีนะครับที่ปราจีนบุรีนิคมสามศูนย์สี่ครับ กีตาร์ตัวเดียวนะครับกับไมค์ กับมิกของเรานะครับ
เก็บมา ให้เธอ แต่คงมันบานไกล กว่าเธอได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ
ฝากด้วยนะครับร้านเบิร์ดแก้วนะครับผมร้านสังกะสีนะครับผมตรงนี้นะครับใกล้กับร้านกะเพราถาดก๋วยเตี๋ยวไก่น่องตุ๋นนะครับ โอเควันนี้ทีมงานพจน์ยโสกับผมตองไข่สะเทือนนะครับ ตัวนี้เบสสิบแปดไม้อัดแท้กลางสิบห้านะครับไม้อัดแท้พร้อมขาตั้งนะครับชุดนี้พร้อมมิกเซอร์สิบสองช่องเลยนะครับ power สองตัว อี คิว อ่าปีคออ่าคอร์สนะครับคอร์สสองทางแล้วก็จะมีพวกอ่า ปลั๊กโหลดไฟนะครับพร้อม rack อ่านะครับอีกหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับใกล้ๆว่าชุด ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทชุดนี้นะครับ
หัวใจ ไม่มีรัก
วันนี้นักร้องลืมเอาขาไม้มานะครับ <laughs> อันนี้คือ test กันสดๆนะครับวันนี้เราใช้ของ Soundbase นะครับสิบสองช่องนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์ สุดยอดนะครับ เข้ามาดูนะครับรายละเอียดด้านในเราวาง power ของเอกอนันต์ซาวเลยนะครับตัวนี้นะครับทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะครับเอกอนันต์ซาวตัวนี้เล่น ที พันหก นะครับเสียงกลางโปรยูเทคนะครับตัวนี้นะครับเหลือๆนะครับไม่มีขีดแดงยังไม่มีพลิก นะครับตัวนี้จะมีตัวคัดเสียงร้องนะครับคัดเสียงไมค์นะครับ อี คิว สองชั้นเลยนะครับ cross นะครับ เอ็น ที เอส นะครับอ่าปรับจูนความถี่ตัดความถี่ของเสียงนะครับแล้วก็จะใช้ไมค์ลอยของอ่าตัวคลื่นใหม่เลยนะครับของกสทชนะครับตัวนี้นะครับของโปรพัทนะครับตัวนี้ตั้งความถี่ได้แล้วก็จะเป็นอ่าปลั๊กโหลดไฟนะครับมาดูนะครับสวยๆเลยนะครับน้องเผื่อดนตรีสดนะครับตัวนี้ผมให้ถึงสิบสองช่องเลยนะครับสิบสองช่องใหม่ โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงกันยาวๆนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พศด้วยนะครับอ่านี่ครับเจ้าของร้านนะครับฝากหน่อยนะครับน้องสวัสดีครับ เสียงถูกใจนะครับเดี๋ยวย้อนแสงนิดนึงไม่เห็นความหล่อ <laughs> โอเคนะครับดูช่องพี่พศมานานเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคยังไงฝากด้วยนะครับอยู่ที่นิคมสามศูนย์สี่
นิคมสามสี่ปราจีนบุรีครับผม
โอเคครับขอบคุณครับถูกใจมากๆเลยนะตัวนี้ <laughs> ขอบคุณครับ
ใจมีรักจริง ยิ่ง